รับไปทางนั้น น้องพลอย ไปนะ เขินเขิน เขิน เขิน เขินเขิน
แม่จับมือหน่อยแม่จับมือหน่อย
แม่แม่แม่จับมือหน่อย เอ้ย
มาไหม
มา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 
อยู่กับแม่ไหม
มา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 
วันนี้กำลังไปที่กินที่อะไรนะ
มามา
ที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ
มา
ลูก
เอาทำไมไม่หมดล่ะลูก
หมดแล้วเหรอครับ
เอาสลับกัน
มามามา
สลับกัน
เอออ่ะ
ไป
เอาน้องพลอยคราวนี้น้องพลอยมาลูกมา
ไม่ให้น้องกินนมน้องจะกินนมก่อนลูกน้องจะกินนมก่อนน้องกินนมก่อนนะ
น้องพลอยมานี่ลูกมามามา
ไปหาพ่อไป หาพ่อเด้อหาพ่อเด้อลูกไปไปหาแม่
มามา ไปอยู่กับแม่ก่อนถ้างั้น
เอา
ครับ
แป้ง
ช่วงนี้ก็หอบลูกมาที่มาอยู่ที่รังสิตมาอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพ ครับเพราะว่าแอนเขาอยู่กรุงเทพผมก็อยู่กรุงเทพยาว แต่เมื่อวานก็ไปครับเมื่อวานก็ไปที่เวทีวันนี้ก็ไปครับไม่ไกลจากบ้าน
อุ้ยดูดูดูอะไร รถขายยังนี่
วันนี้หมอชิดไปไหม
ไปไหม
ไป
ไป
รถคุกตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กจึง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 
ดึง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 
แสงจันทร์ฉาย ใช้อะไร
จ้อง จ้อง
แสงจันทร์ฉายส่อง มึงทายิ้มไปไหน อ่ะยิ้มยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยหน่อย โอ้ย
เห็ด
อ่ะยิ้มสวยหน่อยน้องพลอย ยิ้มสวยหน่อยค่ะ ยิ้มสวยหน่อยมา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  มามา
กินให้อิ่มกินให้หมดกินให้หมดกินให้หมดก่อนแล้วค่อยไป กินต้องกินให้หมดก่อนแล้วค่อยทำนะคะ กินให้หมดเลยค่ะกินให้หมดเลยค่ะ
เออโอเค
เฮ้ยมันติดตกลงไปค่ะดอก
แสงจันทร์ฉาย
ไปถึงแล้วค่ะโน่นค่ะรถบุนบุนขับรถกันขับรถกันบุนบุน บุนบุนบุน
โอเคเดี๋ยวเจอกันเด้อพี่น้องเด้อที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับกำลังเดินทาง ครับก็ถือโอกาสมาขอบคุณคุณย่าคุณยายทุกๆคนที่สนับสนุนใน EP ที่ผ่านมานะครับไปแล้ว
ค่ะขอบคุณยายพา บ๊ายบาย